สวัสดีเช้าวันที่ 29 พฤษภาคมครับ มาแล้วครับ ชุดแรกของปีนะครับ เห็ดระโงกเหลืองนะครับ นี่มาแล้ว มา 3 ดอก <laughs> ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีชุดแรกของปีมาแล้วนะครับ ยังไม่โตมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็พอเป็นกำลังใจครับในการปลูกต้นยางนานะครับ ยางนา คนดีคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเห็ดออกแล้วนะครับ คนดีคนเดิมของเรานะครับ ยางนานะครับ สำหรับต้นไม้ที่ถ้าเราต้องการที่จะปลูกแล้วให้ได้เห็ดนะครับ ก็จะเป็นพืชตระกูลยางทั้งหมดนะครับ ตระกูลยางคืออะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ พืชที่เป็นตระกูลดิพิโรคาปัสนะครับ ในชื่อของทางวิทยาศาสตร์ บ้านเราก็จะเห็นหลักๆเลยก็คือยางนาครับ ง่ายๆ ยางนา ตะเคียน ตะแบกนะครับ เต็ง รังนะครับ ภาคอีสานเรียกว่าต้นจิกกับต้นฮังนั่นแหละครับ นั่นละยางกราดนะครับ ตองตึงนะครับ บ้านเราเรียกต้นชาดเนาะ ทางภาษาอีสานนะครับ เรียกต้นชาดนะครับ ตองตึงล่ะ ตองตึงนี่ภาษาอีสานเรียกว่าใบตองกุง ตัวนั้นก็ออกเห็ดระโงกให้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าเห็ดระโงกเหลืองนะครับ เห็ดระโงกขาวก็ออกนะครับ และก็เห็ดเผาะก็ออกนะครับ เห็ดเผาะ เห็ดถอบนะครับ ทางภาษาเหนือเรียกว่าเห็ดถอบนะครับ ก็ทุกคนปลูกไว้ครับ ประมาณปีที่ 2 ถึง 3 นะครับ คุณก็จะได้เห็ดนะครับ ที่ออกตามโคนต้นแบบนี้เลยนะครับ พอได้เป็นนะครับ ความสุขทางใจนะครับ พอได้กินเป็นอาหารนะครับ ช่วยลดค่าใช้จ่ายนะครับ ระหว่างที่เรารอใช้เนื้อไม้นะครับ เราก็จะได้เห็ดนี่แหละครับ ที่เป็น by-product นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศนะครับ แปลงนาของผมนะครับ ที่ปลูกต้นไม้ไว้นะครับ มีต้นพะยูง ต้นยางนา ต้นสะเดานะครับ ต้นตะเคียนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ทุกคนครับ ปลูกต้นไม้ครับ ปลูกต้นไม้ด้วยกัน ช่วยกันครับผม ขอบคุณครับ